อ่ามันนี่เป็นตาแสบครับ แกงปลาแกงปลาแห้ง นะใส่ดอกแค อันนี้ดอกแค ใส่แกงปลา สุดยอด แล้วการมันนี่ก็จะมี อันนะ จะมีแกงปลาเด้แกงปลาแห้งนะแล้วก็จะมีแกงหมักน้อยหมักกระดอม ผักน้ำ อ่าอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละนำมาเกี่ยวข้าวมานี่เนี่ย นะภาพ จังแม่นคักหลาย ฮ้อนเนาะ นั่น อันนี้ก็นางเอกตัวป่วนของเฮาเนาะ แต่งอยู่ครัวกินนะเกือบบ่ได้เลยกวนแฮง นะอ่ะยกมือเด้อบ๊ายบายเด้อ อ่า รายการผักของเฮาในมื้อนี้นี่มันจะมีหมัก ยอดหมักน้ำ ผักหมักกระดอมนะ หมักกระดอมและหมักเพชร ก็จะมีหมักเพชรหมัก นี่เด้อเนาะ หลายอย่าง นะอยู่ในนี่ก็ยังมีผักกระดอมนะหมักกระดอม นะ อาแต่เธอความเป็นตาแสบนะจากไหนมาซีมให้เบิ่ง เออมื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวแล้วก็ รถใส่กับพาหลานน้อยใส่กับอยู่ให้ ก็ได้สำนี้หน่อยเดียวพอเอะ นะนะ นะ ได้หลายบ่มื้อนี้จักโตสิบแม่นบ่ เออได้สิบโตตัวนกน่ะ เออเออเออนกได้สิบโตมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าว สิกลับแล้วยังบ่แล้วเทื่อ กลับแล้วเนาะ